ครับ วันนี้จะมาโชว์การแต่งหน้าให้ดู
หนูยังไม่แต่หนูยังหนูยังไม่มี
ขาวใสนะครับ วันนี้
ป๊าป๊าต้องแบบป๊าป๊าต้องไปอยู่ข้างหน้าก่อน
นางแบบก็คือน้องเพลงครับ น้องเพลงขอเชิญน้องเพลงหน่อย
อืม
มาแล้วครับ
อืม
นี่นะครับ อ่ะค่ะ เริ่มได้เลยค่ะ
<laughs>
อ้าวไม่บอกอ่ะขั้นแรกต้องทำไงบ้าง
คอยละ
คอปลา
ป๊าป๊าต้องพูดนะ
น้องเพลงคนแต่งหน้าเพลงต้องบอกลูกค้าได้ค่ะ
ไม่เอาได้ค่ะ
โอเค ขั้นแรก
ข้อแรกถูแป้งให้ตรงข้างหน้านะคะ
อื ม
ให้รู้สึกขาวนิดนึงค่ะ แล้วก็ทาไปเรื่อยๆจนให้มันขาวเยอะๆค่ะ ถ้ามันขาวเยอะๆแล้วก็เติมแป้งลงไปใหม่ได้นะคะ ให้มันขาวนิดนึงแล้วค่อยเติมแป้งใหม่นะคะป๊าป๊าหนูพอพูดถึงเติมแป้งใหม่ป๊าป๊าพูดให้หนูแทน
ซึ่งเป็นหมู่บ้านดำเนินงานโครงการเศรษฐกิจพอเพียงในชุมชน ว่าที่ร้อยตรีกิติ
แล้วก็จุ่มแป้งถูๆแป้งให้เท่ากันนะคะป๊าป๊ามันมันบอกลูก ป๊าป๊าบอกเอาใหม่เริ่มใหม่เลย ป๊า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 มันป๊าป๊า
อะไรวะ